คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดีอาจมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ สนามหญ้าเทียมในตัวเมืองสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ ผมเป็นตัวแทนของเพจ BEST Sport 168นะครับร้านเสื้อ BEST Sport 168นะครับ จะมา ดูกันนะครับ วันนี้ก็คนเยอะเลย มาดูกันว่า ในสนามเนี่ยใครใส่เสื้อแบรนด์ BEST Sport นะครับ แบรนด์นี้นะครับ ใครใส่แบรนด์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีของแจกให้นะครับ อันนี้คือการ์ดท้าวเวสสุวรรณ ของอาจารย์อิฐวัจจุลามณีนะครับผ่านพิธีพุทธาภิเษกเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันว่าจะมีใครบ้างใส่เสื้อของแบรนด์เรานะครับ เดี๋ยวปิดรถก่อน ครับ ไปเลยครับ คนกำลังเยอะเลย ตามมาครับ ตามมาเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เสื้อแบรนด์ BEST Sport ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้สั่งจากไหนครับ
ตั้งกับเพจครับ
ใส่เป็นไงบ้าง
ดีครับ
แล้ววันนี้รู้ไหมว่าจะมาแจก หรือใส่มาปกติอยู่แล้ว
ใส่มาปกติอยู่แล้วครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสิ่งครับ
โอเคครับ ผู้โชคดีครับ วันนี้
ครับ
ได้การ์ดท้าวเวสสุวรรณนะครับ หนึ่
ครับ
งแผ่นนะครับ อันนี้ก็คือ นี้นะครับ ใส่ด้านหลังได้นะครับ ใส่ด้านหลังอย่างนี้ได้นะครับหรือจะใส่กระเป๋าบูชาก็ได้
ครับ
แล้วก็ เป็นผู้โชคดี1 ใน 3คนแรกที่ผมมาสุ่มแจกนะครับ
ครับ
รับพระไปอีก1 องค์ครับ
ครับผมครับ
ครับยืนคู่กันนิดนึง ยืนยันอีกทีครับใส่เป็นไงบ้างเสื้อตัวนี้
สบายครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ดูกันต่อว่าข้างในจะมีใครอีกไหมครับ
ก็อากาศดีนะครับวันนี้อยู่ในตัวเมืองสุพรรณบุรีนะครับสนามหญ้าเทียมนะครับ
ก็คนออกกำลังกายกันเยอะเลย ส่วนใหญ่จะเป็นวัยทำงานนะครับ วัยทำงานนะครับ
ตามครับเดี๋ยวมาดูเรื่อยๆว่าจะมีใครใส่เสื้อแบรนด์เราอีกเปล่าครับ อันนี้ยังไม่ใช่นะครับสวัสดีครับอันนี้ยังไม่ใช่ อันนี้เป็นแบรนด์เก่านะเป็นแบรนด์เก่ากึกเลยเป็นโรงงานเก่าของผมเองก็ยังไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ
ในสนามเนี่ยเดี๋ยวต้องมีอีกผมว่านะครับแต่ถอดเสื้อหลายคนเดี๋ยวรอใส่เสื้อกลับมาแล้วเดี๋ยวมาเจอกันว่ามีใครจะใส่ของเราอีกหรือเปล่านะครับ นี่ผมเจอแล้ว มาตามมาเพิ่งมา
นี่
นี่ครับอีกหนึ่งคนสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
อันนี้เสื้อของแบรนด์ใครครับ
นี่ครับ
อ๋อ BEST Sport นะครับอันนี้สั่งจากทางไลน์หรือทางไหนครับ
ทางไลน์ครับ
โอเคใส่เป็นไงบ้างครับเสื้อตัวนี้
ผ้าดีนิ่มใส่สบายดีมากครับ
อ๋อชื่ออะไรครับ
ชื่ออัดครับ
น้องอัดนะครับมีของรางวัลมอบให้นะครับสำหรับคนที่ใส่เสื้อ ร้านเรามานะครับ อันนี้เป็นการ์ดท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใส่ด้านหลังได้ใส่หลังโทรศัพท์ได้นะโอเคครับขอบคุณครับ เจออีกหนึ่งคนนะครับอันนี้ นี่ลายเดียวกันเลยลายเดียวกับเจ้าของร้านเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อขวัญครับผม
อันนี้สั่งเสื้อมาจากทางไหนครับ
ทางเพจครับผม
ใส่เป็นไงบ้าง
สบายครับนิ่มสบายมากเลยใส่ อยากให้ทุกคนมาสั่งนะสบายใช้ได้จริงของดีจริง
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็ ร้าน BEST Sport นะครับมาทำกิจกรรมนะครับเรามีของมามอบให้ด้วย โอเคครับ อันนี้เป็นการท้าวเวสนะครับแล้วก็ เมื่อกี้ผมเห็นคุณมาแรกๆเลยแต่ยังไม่มีโอกาสได้คุยกันนะครับก็มีพระให้อีกหนึ่งองค์
ครับ
สำหรับ3คนแรกที่เราเจอนะครับยืนยันอีกทีครับว่าเสื้อเป็นไงบ้างครับแบรนด์นี้
ใส่สบายลื่นผ้าลื่นดีจริงครับ ต้องมาสั่งครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
เพราะผมชื่อเฟิร์สโพวิยาครับ
ใส่เสื้อแบรนด์ BEST Sport นะครับ
ใช่ครับเบสนี่ครับ
อันนี้ สั่งจากทางไหนครับอันนี้
Facebook ครับพี่
อ๋อ Facebook นะ
Facebook แล้วก็ LINE แล้วก็เข้าไปในเพจ นะเบส
เสื้อใส่ดีไหมครับ
ดีครับ ไม่รู้นะเนื้อผ้าสวยชอบเนื้อผ้าแล้วก็
อ๋อ
ชอบตรงที่ เราสั่งได้ ที่แบบตรงนู้นตรงนี้ทีอะไรเงี้ยคือ
ตรงสเปคเรา
ใช่
ถูกใจเรา
ครับ
วันนี้เพจเรานะครับมาแจกของนะครับมาแจกของให้กับคนที่ใส่เสื้อเรามานะครับ รับการ์ดท้าวเวส้หนึ่งใบนะครับท้าวเวสหนึ่งใบนะครับ
โอ ขอบคุณครับ แล้วนี่
เบสสปอร์ตโอเคนะครับ
เบสสปอร์ตใช่ครับ นี่ครับ สั่งได้ใครสนใจสั่งได้นะครับไปที่
โอเค
Facebook สายยุทธเสาแสงหรือว่าในเพจนะครับ
เพจเบสสปอร์ตนะ
เบสสปอร์ตโอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
เจออีกหนึ่งคนนะครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
บอยครับ
ชื่อบอยนะครับอันนี้สั่งเสื้อจากเพจใช่ไหมครับ
<chuckles> ใช่ครับใช่
เสื้อเป็นไงบ้างครับใส่ดีไหมครับ
โอ้สวยเลยลายสวยมาก
ครับถูกใจนะ
<chuckles> ถูกใจเลยครับ
ครับแล้วก็ พี่บอยนะ
ครับ
รับการ์ดท้าวเวสหนึ่งใบนะครับ
อ๋อครับ
โอเคครับยิน
หมดยังครับพี่พอดีแฟนอยากได้
อ๋อสั่งได้ตลอดครับตัวเดียวสองตัวก็สั่งได้ตลอดนะครับ
<chuckles> สั่งได้ตลอดใช่ไหมครับ ได้เลยครับเดี๋ยวทักสั่งไปเนาะ
ได้ครับยืนยันอีกทีครับว่าใส่สบาย
ครับผม ใส่สบายครับผ้านุ่ม
สี สวยนะ
สวยลายสวย
ถูกใจโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
เจออีกหนึ่งคนครับตามมาเลยครับสวัสดีครับ ครับ
ชื่อตีครับ
ชื่อตีสั่งเสื้อจาก BEST Sport นี่ทีมอะไรครับ
ทีมตีนกลับครับ
ตีนกลับนะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน้องบอลน่าจะเป็นคนสั่ง
ใช่ครับ
แน่ๆดูแบรนด์หน่อย เห็นแบรนด์ชัดเจนนะครับเห็นแบรนด์ชัดเจนจริงๆอ่ะผมเห็นพี่มาตั้งนานแล้ว1 ใน 3คนแรกด้วยแต่เห็นว่ากำลังเตะบอลอยู่ก็เลยไม่ได้ทักตอนนี้ออกมาพักก็มีโอกาสได้คุยกันนะครับเสื้อเป็นไงบ้างครับใส่ดีไหม
เสื้อ ก็ดีครับใส่สบายดีครับบางเบาใส่สบาย
ระบายเหงื่อดีนะ
ใช่
โอเคครับอันนี้
เหงื่อแห้งเร็วดี
มีของเล็กๆน้อยๆมอบให้นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อพัดเหรียญนะครับหลวงพ่อพัดเหรียญเสือแล้วก็ แผ่นพระคาถาท้าวเวสสุวรรณนะครับของอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีนะครับมอบให้นะครับเป็นผู้โชคดีนะครับของ
ขอบคุณครับ
ผู้โชคดีจากแบรนด์ BEST Sport นะครับสุพรรณบุรีนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับไปอุดหนุนกันเยอะนะครับของ BEST Sport ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับวันนี้ก็ แจก ของรางวัลไปหลายใบเลยนะครับพระคาถายันท้าวเวสสุวรรณของอาจารย์อิฐนะครับก็ ครั้งต่อไปนะครับ เราจะไปทำกิจกรรมแบบนี้ที่ไหนอีกติดตามกันได้นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวจะไปขอเขาเตะด้วยนะครับ ไปขอเขาเตะบอลออกกำลังกายกับเขาหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณทุก ๆ ท่านมากๆนะครับ ที่ใส่เสื้อของเรามาที่อุดหนุนของเรานะครับ แล้วก็ ติดตามได้ในเพจ BEST Sport 168 นะครับ ใครที่อยากสั่งอยากซื้อตัวเดียวเราก็ส่งให้นะครับ ตัวเดียวเราก็ส่งให้ก็ช่วยค่าส่งนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่แพงนะครับขั้นต่ำ250 หรือจะสั่งเป็นชุดสั่งเป็นทีมนะครับ 10 ตัวขึ้นไปนะครับ 10 ตัวขึ้นไปนะครับ ออกแบบให้ฟรีนะครับ ออกแบบให้ฟรี แล้วก็ทำโลโก้ให้ด้วยนะครับ ก็อุดหนุนก็ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ BEST Sport 168 แล้วก็ฝากช่อง Best Wibble Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนเดี๋ยวผมไปออกกำลังกาย ขอบคุณมากครับ